กลับบ้านนะครับ ควบคุมคันเร่งโดยจอห์นชอยอ๋อตัวนี้ใส่มาใหม่บอก เอ๊ะแต่งเท่อะ ฮะ กันขี้ควายได้ ใส่กระจังนี้ไปแล้วดูแบบเรียบๆคลีนคลีน ยกล้อแล้วครับ ถ้าสิบหกล้อน่าจะ
เขา
อืมสิบหกล้อ
ก็ยิ่งยาวกัน
ขนสองร้อยได้เลยเนาะ นะครับ เสียคริสขึ้นนิ่มๆ <laughs> จานชายไม่ใช่ขาสั่นแล้ว กลัวที่สูง เกือบตกกันเมื่อเช้าอ่ะโอ้ย ถ้าตกแล้วนะไม่เป็นไรหรอกมั้งเป็นไหม ไหลไปเลยบอก อะ ที่มันตกปูนน่ะเกือบตกอ่ะ ถ้าตกมันจะไหลไหม มีสิทธิ์อยู่เนาะ เพราะว่ามันกดมาหน้าเลยเดี๋ยว หน้าทิ่มเลยครับตุ๊บ เดี๋ยวเราไปเอา ราวข้างออกก่อนนะครับพอดีว่า ดัดดัดราวข้างไว้ครับ โอ้ ดูครับ ตรงนี้ผมว่าทำทำอะไรไม่ได้หรอกครับยกเว้น เอ่อขุดเอาหินนะครับแถวนี้ ขุดเอาหินไป ขายนะครับ จันชอย ตอนนี้น่าจะได้กันคนละประมาณอู้ สามสิบนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกเลยนะวันนี้ ฝนไม่ตกเลยครับ วิ่งวิ่งทั้งวัน นะครับน่าจะได้อยู่นะคนละ สามสิบนะครับ เทฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็น่าจะเกือบร้อยอยู่นะฝั่งนี้ ฝั่งนู้นน่าจะร้อยกว่าครับ เดี๋ยวก็ได้มาวิ่งหินอีกครับเพราะว่าเขาต้องทำ ทำเป็นเอ่อตัว ปูนนะครับ อีกไม่นานนะครับน่าจะได้มาวิ่งนะครับ วิ่งหินนะครับ ราวราวผมมันเบี้ยวครับนี่ แต่ผมให้ดูนะ วิธีการดัดราว ราวหลัง โดนหินครับ เสียคิด เสียคิดจัดหินให้ก้อนใหญ่ ตุ้มเลยครับเบี้ยวเลยนะ นี่ ดัดเรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่าจะ คืนสภาพไหมนะ อ่ะเดี๋ยวลองเอารถออกดูครับ แต่ผมว่านะก็น่าจะคืนสภาพนะ น่าจะ ตรงคืนนะครับ ก็ขอให้ตรงคืนนะ เพราะว่า <laughs> ไม่งั้นคงจะได้เอาไมคโครดัดแน่นอนเลย อ๋อเรียบร้อย ตรงไหม โอ้โห ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าเดิมครับเบี้ยวอยู่แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับใส่ง่ายครับมันเบานะครับ เดี๋ยวจะลืม เฮ้ย เฮ้ย ไม่เข้าวะ เอา ไม่ไม่เข้า เฮ้ย เบี้ยวอยู่ครับแต่ก็ ดีกว่าเดิมนะ ไป เดี๋ยวเราไปกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเทรลเลอร์ออกไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปเอาออกครับดิน เดี๋ยวเทรลเลอร์ออกไม่ได้ เดี๋ยวเลย วันนี้ก็ได้อยู่นะ น่าจะสามสิบเที่ยว ดีแล้วครับที่หน้าฝนก็ยังพอมันยังพอมีงานครับ คือบางบาง บางคนหน้าฝนนี่ไม่มีงานเลยนะ เดี๋ยวผมหน้าฝนก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีก็ดีนะครับ พอจะได้ทำไปวันๆมีเงิน กินคงกินข้าวนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเอาหินมาเทตรงนี้อีก แล้วก็เราก็ต้องมาถอยนะครับ อีกไม่นานน่าจะได้มาถอยนะครับ เพราะว่าเราเทดินเสร็จแล้วเขาก็ต้องเริ่ม เริ่มทำนะครับ น่าจะวันสองวันนะครับได้มาถอย อยู่ในป่าเลยนะท่านผู้ชมไม่มีสัญญาณเลยครับตรงนี้ เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ทั้งวันนะครับผมนี่ เหงาเลยนะปกติจะต้องมีหนังดูแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็คือ ไม่มีสัญญาณเลยครับอยู่ในป่า หนังก็ไม่มีให้ดูนะครับ อ่ะ ก็เจอกันครับ งานหน้างานนี้ก็จบ สวยงามครับไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับ มีแค่ฝนเมื่อวานนิดหน่อยนะครับ แต่วันนี้ก็ผ่านไปได้ดีครับก็ เจอกันงานหน้านะครับ น่าจะ มีอีกนะครับ <laughs> ขอให้มีเรื่อยๆ นะครับ อยากทำงานเหมือนกันครับ อยู่บ้านมันเหงา อยู่เฉยๆมันเหงา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปปลูกมันนะครับปลูกมัน อ่าเราก็ทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอารถผมไปขนนะครับ ขนขนต้นมันเอาไปปลูก นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมคลิปครับ น่าจะได้ไปปลูกนะ เพราะว่าแต่ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะได้ปลูกถ้าฝนตกก็น่าจะ ไม่ได้ปลูกนะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายครับ